ดีครับกระผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องอาหารที่มีแบคทีเรียเยอะมาก ซึ่งคนไทยยังกินอยู่มีอะไรมีอะไรบ้างนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขอนามัยอาหารในประเทศสหรัฐอเมริกาได้เตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงผักชนิดหนึ่งคือต้นอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในคาเฟ่อาหารเพื่อสุขภาพ ผักใบเล็กๆที่มักนำไปใส่ในสลัดซุปหรือหรือแซนด์วิชอะไรพวกนี้ ไม่ว่าจะเต็มไปด้วยวิตามินซีและแมกนีเซียม แต่ก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแบคทีเรียที่อันตรายมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอาหารเป็นพิษนะครับ ข้อมูลนี้มาจากนักวิทยาศาสตร์ด้านอาหารได้กล่าวว่า ความปลอดภัยด้านอาหาร โดยเฉพาะต้นอ่อนดิบเป็นอาหารที่มีความเสี่ยงสูงมากมากและเป็นอาหารชนิดเดียวที่ควรจะเลี่ยงเสมอ ต้นอ่อนจะเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ร้อนที่สุดชื้นที่สุดเปียกที่สุด ที่เราสามารถจินตนาการได้ว่าแบคทีเรียชอบมันมากแค่ไหนแม้นักวิทยาศาสตร์ด้านอาหารอธิบายเพิ่มเติมว่าสภาพแวดล้อมที่ใช้ในการปลูกต้นอ่อนเหล่านี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนั่นเอง ถ้าเราไม่ได้ลวกหรือนำไปปรุงจนสุกจริงๆก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาหารเป็นพิษนะครับ ผักต้นอ่อนนี้เล็กๆนี้สามารถแพร่เชื้อแบคทีเรียไปทั่วครัวได้ โดยสามารถปนเปื้อนด้วยแบคทีเรียอันตรายเช่น อีโคไล ลิสทีเรีย และซาโมเนลลา หรือเชื้อไข้ไทฟอยด์อะไรพวกนี้ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ เมื่อเราจัดการอาหารที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งมีความชื้นมากมาย มันอาจจะไปติดในอุปกรณ์ครัวต่างๆของเรารวมถึงเคาน์เตอร์อ่างล้างจานและสิ่งอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นการศึกษาหนึ่งพบว่าจำนวนจุลินทรีย์บนเมล็ดที่เริ่มงอกอาจสูงถึง หนึ่งพัน ล้านตัวเลยภายใน สาม วัน หลังจากกระบวนการงอกที่สำคัญ ทางหน่วยด้านความปลอดภัยด้านอาหารของสหรัฐรายงานว่ามีผู้ป่วยกว่า สองพัน รายที่เกี่ยวข้องกับการทานต้นอ่อนดิบระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสิบ รายงานการเข้าโรงพยาบาลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รายและเสียชีวิต หนึ่ง ราย เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก ซึ่งคนไทยก็รับประทานบ่อยต้นอ่อน โดยเฉพาะต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนถั่วทั้งหลายอะไรพวกนี้ต้องระวังอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีเชื้อแบคทีเรียสูง เพราะฉะนั้นต้องปรุงให้สุกก่อนเสมอ หรือลวกให้สุกก่อนนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ